ต้องขอบคุณไบน็อกนะครับสำหรับในช่วงของ Sport Tonight ในค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวเราไป ร่วมแสดงความยินดีนะครับกับทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยเราครับหลังจากที่ เกมการแข่งขันในเลกแรกไม่ประสบความสำเร็จพ่ายมาถึง4นัดครับวันนี้เข้าสู่เกมการแข่งขันเนชั่นลีกในนัดที่2แล้วก็เป็นการเปิดสนามมีการถ่ายทอดสดในช่วงเวลา 15 นาฬิกานะครับที่ผ่านมาต้องบอกว่าผลงานของนักวอลเลย์สาวไทย
ใช่ครับ
นะครับก็ หลายๆสมาคมก็มีการมอบ รับเงินเป็นที่เรียบร้อย อันนี้มาที่สมาคมกีฬากันบ้าง
สมาคมใหญ่
นะเป็นสมาคมใหญ่ที่หวังที่จะโควต้าโอลิมปิกนะครับวันนี้
ใช่ครับ
ที่การไฟฟ้านครหลวงครับได้มอบเงินสนับสนุนนะครับสมาคม กีฬากีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเป็นเงินนะครับทั้งหมด5ล้านบาทนะครับย้ำอยากเห็นนักกีฬาไทยพัฒนาก้าวไกลสู่การเป็นนักกีฬาที่ได้โควต้าโอลิมปิกมากขึ้นโดยวันนี้ครับนายสมบัติจันทร์กระจ่างครับรองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงครับเปิดห้องประชุมสำนักงานใหญ่คลองเตยต้อนรับพลเอกหม่อมหลวงประสบชัยเกษมสันต์อุปนายกอาวุโสสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยรักษาการนายกสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับเพื่อให้การสนับสนุนสมาคมกีฬากีฬานะครับ และกีฬาแล้วก็รวมถึงสมาคมกีฬาคนพิการซึ่งตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้การดูแลของนายเศรษฐาทวีสินโครงการหนึ่งสนับสนุนกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจพลัส พร้อมกันนี้ครับยังได้รับฟังนะครับนโยบายของผู้แทนจากสมาคม กีฬากีฬาแห่งประเทศไทยและผู้แทนของสมาคมกีฬาคนพิการกับการนำเงินสนับสนุนครับไปดำเนินการก่อให้เกิดประโยชน์แก่นักกีฬาทีมชาติไทยอย่างเต็มที่โดยเฉพาะนักกีฬาโอลิมปิกเกมและการสรรหานักกีฬาดาวรุ่ง นะครับเสริมทีมชาติไทยตามแผนพัฒนาของทั้งสองสมาคมนั่นเองนะครับ
ครับ ก็โดยทางด้านของรองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงครับเปิดเผยว่าในฐานะหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทยมีหน้าที่ดูแลระบบจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครจังหวัดนนทบุรีแล้วก็จังหวัดสมุทรปราการพร้อมให้การขับเคลื่อนพัฒนาแล้วก็สนับสนุนวงการกีฬาควบคู่ไปกับการผลักดันให้มีกีฬาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศโดยการไฟฟ้านครหลวงสนับสนุนงบประมาณ ให้สมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาวงการกีฬาอย่างต่อเนื่องในระยะยาวเพื่อมีส่วนช่วยให้สมาคมกีฬาต่างๆสามารถวางแผนการพัฒนาในระยะยาวได้อย่างเหมาะสมและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาวงการกีฬาไทยเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับสมาคมนะครับโดยสมาคมกีฬาได้5ล้านแล้วก็สมาคมกีฬาคนพิการได้3ล้านบาทครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ครับของทางท่าน รองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงครับแล้วก็ทางสมาคมกีฬากันครับ
การไฟฟ้านครหลวงนะครับ ก็เป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้กระทรวงมหาดไทยนะครับ ก็มีหน้าที่ดูแล ระบบไฟฟ้านะครับใน 3 จังหวัดนะครับก็กรุงเทพมหานครนะครับนนทบุรีแล้วก็สมุทรปราการนะครับ ทั้งนี้ทางกฟน.ก็สนองตามนะฮะ นโยบายภาครัฐให้ทางรัฐวิสาหกิจสนับสนุนสมาคมกีฬานะครับ ซึ่งก็เป็นแนวทางของภาครัฐที่ให้รัฐวิสาหกิจ แล้วก็ภาคเอกชนสนับสนุนของสมาคมกีฬาต่างๆนะครับ ทั้งนี้เองทางการไฟฟ้าเองก็พยายามที่จะผลักดัน แล้วก็ขับเคลื่อนนะครับให้การกีฬาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ที่สำคัญของประเทศไทยต่อไปนะครับ แล้วของการไฟฟ้านครหลวงเองก็มีงบประมาณนะครับ ปีหนึ่งก็ 10 ล้านบาทนะครับ ก็แบ่งให้สมาคม กีฬากีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ปีละ 5 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ทางสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยนะครับ ปีละ 3 ล้านบาทนะครับ ก็อีก 2 ล้านนี่ก็เรากำลัง พิจารณา สนับสนุนสมาคมกีฬาอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ มีโครงการระยะยาวนะครับ ตั้งแต่ปี 2567 ถึง 2570 นะครับ เป็นระยะ 4 ปี ที่สนับสนุนปีละ 10 ล้านนะครับ แก่สมาคมกีฬา 2-3 สมาคมดังกล่าวในเบื้องต้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราก็ วางแผนระยะยาวนะครับ เพื่อสนับสนุนสมาคมกีฬา ทั้งนี้ก็จะได้เกิดประโยชน์กับสมาคมกีฬานำไปสามารถวางแผนพัฒนานะครับ สมาคมนะครับ แล้วก็บุคลากรนะครับนักกีฬาให้มีความรู้ความสามารถ แล้วก็สามารถแข่งขัน แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ พยายามที่จะสนับสนุนสมาคมกีฬามาโดยตลอดนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เราก็พยายามที่จะพัฒนาบุคลากร นะครับ หรือว่านักกีฬา นะโดยการมีการสนับสนุนนะครับมาเป็นระยะเวลาต่อเนื่องยาวนาน นะครับ กับทางสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย นะครับ ก็สนับสนุนมาตั้งแต่ปี 2556 จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็จะสามารถทำให้ทางสมาคม นำไปปรับปรุงพัฒนานะสร้างกิจกรรมนะครับ แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย นะครับ แล้วก็ยกระดับนักกีฬาของประเทศไทยไปสู่ระดับสากลได้ครับ
กราบเรียนอย่างนี้นะครับ ในขั้นแรกเนี่ยนะครับ สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยนี่นะครับ ต้องรู้สึกว่า เป็นโอกาสอันดียิ่งนะครับ เป็นเกียรติและต้องรู้สึกขอบคุณรัฐบาลนะครับ ที่มีโครงการ 1 สมาคมกีฬา 1 รัฐวิสาหกิจ plus อันนี้ก็เป็นโครงการที่ดีเป็นแนวความคิดที่ดีต่อเนื่องนะครับ สมาคมกรีฑาเนี่ย เรามี นักกรีฑาอยู่ในความดูแลเนี่ยนะครับในแต่ละปี อยู่ในเรนจ์ที่อยู่ประมาณ 70-100 กว่าคน ทุกๆปีจะต้องดูแลนักกรีฑาซึ่งเป็น ลูกหลานของเราประชาชนชาวไทยซึ่งมา ฝึกมา เทรนมาเรียนหนังสือกับเราเนี่ยนะครับ ในการทำงานของเราเนี่ย เราดูแล เด็กๆเหล่านี้ตั้งแต่อายุประมาณ 13-14 ปี ไปจนถึงเขาจบการศึกษา นะครับการศึกษาคือเราตั้งใจว่าทุกคนจะต้องได้รับ การศึกษาถึงขั้นปริญญาตรี ในขณะเดียวกัน นะครับ เด็กนักกีฬาของเราเนี่ย ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมาเป็นเวลา100 กว่าปีนะครับ ที่ทำชื่อเสียงเกี่ยวกับกรีฑาเนี่ยทำ ผลงานอย่างดีเยี่ยมในเอเชียและในระดับโลกเนี่ยเป็นเวลานานสร้างความ ชื่นชมยินดีสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนไทย ในโอกาสนี้ซึ่ง เราได้รับความกรุณานะครับจากรัฐบาลจากการไฟฟ้านครหลวงมาสนับสนุนเราในครั้งนี้ เราถือว่าเป็น step แรกนะครับ step แรกที่จะยกระดับกรีฑาของประเทศไทย ให้เหนือไปกว่าที่เป็นอยู่ นะครับให้ทัดเทียมกับ สุดยอดอย่างน้อยที่สุดคือสุดยอดของเอเชีย นะครับที่เป็นอยู่เราจะพยายามทำให้ถึงจุดนั้น งบรัฐอเมริกาเราจะช่วยกันแล้วก็บุคลากรของการไฟฟ้าไม่ได้เพียงแต่การที่จะสนับสนุนทางการเงินนะครับจะเข้ามาช่วยเป็นกรรมการของสมาคมด้วยจะมาช่วยกันว่า ให้ความคิดให้ความเป็น strategic partner ว่า
ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรนะครับในรัฐวิสาหกิจครับที่ให้การสนับสนุนทางด้านการกีฬาครับก็เชื่อว่าครับน่าจะช่วยนะครับในเรื่องของสมาคมกีฬากีฬาแห่งประเทศไทยนั้นขับเคลื่อนครับแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายโดยเฉพาะการลุ้นโควต้านะครับนักกีฬาไปทำการแข่งขันโอลิมปิกให้มากที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับในช่วงแรกครับเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่2ครับ กลับมาในช่วงที่2นะครับก็เดี๋ยวไปติดตามความเคลื่อนไหวครับโดยเฉพาะผลงานของนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยแล้วครับโดยเฉพาะการแข่งขันในเทเบิลเทนนิสนะครับเดี๋ยวไปติดตามกับทางพี่ดำอนุชครับ
ครับในความเคลื่อนไหวของนักกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับของกีฬาคนพิการก่อนหน้านี้เราได้โควต้าพาราลิมปิกไปแล้ว 8 ที่ล่าสุดในการแข่งขันเทนนิสคนพิการนานาชาติรายการ ITTF Paralympic Qualification Tournament 2024 เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่สวนนงนุชจังหวัดชลบุรี โดยทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่าเป็นแมตช์ qualify เข้าร่วมทำการแข่งขันพาราลิมปิกเกม 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสสนามสุดท้ายของกีฬาเทเบิลเทนนิส ซึ่งแชมป์รายการนี้แต่ละรุ่นจะคว้าโควต้าไปแข่งขันพาราลิมปิกเกม โดยในรอบชิงชนะเลิศทัพ นักกีฬาเทเบิลเทนนิสพาราลิมปิกของไทยเราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าโควต้าพาราลิมปิกเพิ่มมาอีก 4 ที่นั่ง จากปฐมวดีอินตะนนท์ในคลาสที่ 3 จากธีรยุเชื้อวงคลาสที่ 2 จากวิจิตตาใจอ่อนคลาสที่ 4 แล้วก็จากปานวาดสีงามในคลาสที่ 5 เมื่อรวมกับที่ได้ก่อนหน้านี้ 8 ที่นั่งทำให้นักกีฬาเทเบิลเทนนิสคนพิการของเราคว้าแล้วรวมทั้งสิ้น 12 ที่นั่งสำหรับทีมเทเบิลเทนนิสพาราลิมปิกไทยที่คว้าทั้งหมดแล้วนะครับประกอบไปด้วยวันชัยชัยวุฒิรุ่งโรจน์ไทยนิยมยุทธจักรกลิ่นบานชื่นเฉลิมพงษ์พันธ์ผู้บรรพตศิลปคง พิสิทธิ์หวังผลพัฒนาศิริแล้วก็ดารัตน์อาสายุทธและรวมถึงชิดชิพยักษ์บุตรวันสิรินาในคลาสที่ 2 ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าผลงานในครั้งนี้ของทัพนักกีฬาไทยคนพิการก็สามารถรับโควต้าเพิ่มได้เป็น 12 ที่นั่งครับซึ่งทำให้ทางคุณไมตรีคงเรืองนะครับท่านนายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยนะครับวันนี้ก็ไปรับเงินสนับสนุนจากการไฟฟ้านครหลวงด้วยเช่นกันต่อเนื่อง 12 ปีและรับผิดชอบ 27 ชนิดกีฬาเนี่ยงบประมาณปีละ 3 ล้านนะครับซึ่งก็บอกว่าเงินตรงนี้นะครับทำให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดทำให้ผลงานของนักกีฬานะครับทำได้ดีแล้วก็ได้ตั๋วพาราลิมปิกกันเป็นจำนวนมากเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณไมตรีคงเรืองกันครับ
ไฟฟ้านครหลวงนะครับมา 12 ปีแล้ว นะครับดังนั้น งบประมาณที่การไฟฟ้านครหลวงให้เรามาเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะสร้างนักกีฬา นะครับจนมา จากระดับฐานนะครับจนมาสู่ความเป็นเลิศปัจจุบัน นะครับปัจจุบันสมาคมดูแลอยู่ทั้งหมด 27 ชนิดกีฬา นะครับและก็ในการ qualify ไปพาราลิมปิกที่เป็นภารกิจหลักในปีนี้นะครับนักกีฬาของสมาคมสามารถผ่านการ qualify ทั้งหมด 52 คน นะครับเพื่อก้าวสู่ปารีส 2024 นะครับและก็ครั้งที่ผ่านมาโตเกียว 2021 นะครับ นักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยในสังกัดของเราสามารถทำได้ 4 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดงนะครับผลงานเหล่านี้เกิดจากส่วนผสมที่การไฟฟ้านครหลวงให้การสนับสนุนมาอย่างยาวนาน นะครับและในการไปครั้งนี้ น่าจะมากกว่า 52 คนนะครับเรากะว่าประมาณ 60 คนในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับเราคาดว่านะครับนักกีฬาของเรามีศักยภาพที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะได้รับการสนับสนุนที่ต่อเนื่องและยาวนาน นะครับคาดว่าเราน่าจะได้มากกว่า 6 เหรียญทองนะครับในการ ตั้งเป้าหมายของเราและก็ในการลงมือทำนะครับและการสนับสนุนที่ดีจากการไฟฟ้านครหลวงที่ผ่านมานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ภาครัฐนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลที่มีโครงการ1รัฐวิสาหกิจ1กีฬานะครับกลับมานะครับก็เป็นการเพิ่มความมั่นใจว่าคนทำกีฬาอย่างสมาคมนะครับก็จะได้มีรัฐวิสาหกิจเข้ามาดูแลมาช่วยอย่างน้อยก็อีก4ปีที่เราจะพัฒนานะครับสู่ LA พาราลิมปิกที่ LA นะครับแล้วก็นอกจากการส่งเสริมความเป็นเลิศนะครับเรายังนำเงินในส่วนที่ได้รับจากการไฟฟ้านะครับไปสร้างนักกีฬาคนพิการใหม่ๆขึ้นมาเพื่อสู่ ทดแทนรุ่นพี่นะครับและเราก็มีโครงการที่นำเงินนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากการไฟฟ้านะครับไปสู่ step การนำฮีโร่นะครับการนำนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จของเราไปชวนคนพิการที่ออกให้ออกจากบ้านนะครับมาเล่นกีฬาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเขานะครับเขาจะได้ช่วยตนเองช่วยครอบครัวและกลับมาช่วยสังคมได้ตามศักยภาพของเขานะครับดังนั้นผมในนามของสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับต้องกราบขอขอบพระคุณการไฟฟ้านครหลวงเป็นอย่างสูงนะครับสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานแล้วก็คิดว่าคงตลอดไปอีกยาวนานเช่นกันนะครับเพื่อการพัฒนากีฬาคนพิการนะครับเมื่อการไฟฟ้านะครับสร้างแสงสว่างให้กับประเทศเราก็จะสร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยเช่นกันครับขอบพระคุณ
ครับก็ต้องบอกว่าคุณไมตรีคงเรืองนะครับเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งนายกสมาคมก็ หวังที่จะพัฒนาครับโดยเฉพาะครับการลุ้นโควต้าของทัพนักกีฬาคนพิการของไทยเราครับซึ่งจะทำการแข่งขันพาราลิมปิกเกม 2024 ที่ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสครับกำหนดทำการแข่งขันขึ้นในวันที่ 28 สิงหาคมไปจบวันที่ 8 กันยายนนะครับโดยเฉพาะตอนนี้มีนักกีฬาถึง 52 คนจาก 11 ชนิดกีฬาโดยเฉพาะ wheelchair racing นะครับเป็นกีฬาสำคัญครับที่จะทำให้ทัพนักกีฬาไทยเรานั้นคว้าเหรียญทองรวมถึงเทคบอลด้วยก็คิดว่าครับอย่างน้อย 8-9 เหรียญทองน่าจะได้สำหรับกีฬาคนพิการในปี 2024 นี้ครับสำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ Sport Tonight ครับเวลาก็หมดแล้ววันนี้ผมชิชติ้งแล้วก็พี่ดำอนุครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ